สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 และก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับ ตามเสื้อตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเสื้อวันเกิดของน้อง โยเกิร์ตนพรดา เลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็แน่นอนครับเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 17 ปีของน้องโยเกิร์ตนะครับ ก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติกันนะครับ ผมก็จะมาพูดสรุป เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้องโยเกิร์ตให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งผมมองว่า ผมบอกแหละว่าผมเอ็นดูน้องโยเกิร์ตแบบออกหน้าออกตามากๆนะครับ อาจจะยังไม่ถึงขั้น คามิโอชิแต่ว่าก็เป็นโอชิของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้านับเวลาดูก็คือน้อง เพิ่งเข้าวงมาไม่เท่าไหร่เองนะครับ ผลงานก็ยังไม่มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่า ความรักมันไม่ต้องการเวลาหรอกครับ มันถ้าน้องเจ๋งจริงถ้าน้องดีจริงเนี่ย ผมพร้อมที่จะเอ็นดูพร้อมที่จะให้ความรักน้องอยู่แล้วนะครับ ก็ ผมก็สรุปมาได้ 7 ข้อนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่น้องโยเกิร์ตทำแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจในตัวน้องมากๆนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ รูปร่างหน้าตานะครับ อันนี้ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ คือผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมก็ ชอบผู้หญิงหน้าตาน่ารักสวยสดใสนะครับ ก็ น้องโยเกิร์ตเนี่ยตอบโจทย์ผมทุกอย่างเลย น้องเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักนะครับ หน้าตาคมขำตาโต ผมม้ายาวๆสวย แล้วก็ ตัวบางๆที่สำคัญเนี่ย เวลาน้องยิ้มนี่แบบ โลกสดใสไปทั้งใบจริงๆนะครับ ผมชื่นชอบ มากๆคือดูโยเกิร์ตแล้วเพลินจริงๆนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า ถ้าใคร มาบอกกับผมว่าโยเกิร์ตไม่เห็นจะน่ารักเลยเนี่ย ผมว่าเขาไม่บ้าก็เมาแน่ๆนะครับ เด็กคนนี้ หน้าตาน่ารักสวยน่ารักจริงๆนะครับ ผมชอบมากๆนะครับ มากันที่ เรื่องที่2นะครับ ที่ผมประทับใจในตัวน้องโยเกิร์ตเลยก็คือ ความอยากที่จะเป็นไอดอลจริงๆของน้องอะครับ อันนี้ชื่นชมมากๆเลยนะครับ คือ เราจะรู้แหละว่าการที่ member การที่เด็กสาวสักคนสมัครเข้ามาสู่48 กรุ๊ปเนี่ย จะมีส่วนหนึ่งที่ ต้องการเข้ามาเพื่อใช้ไอ้ตรงนี้เป็นทางผ่านเพื่อให้ตัวเองไปทำ หน้าที่ต่างๆต่อไปในอนาคตทำอาชีพอื่นเช่นไปเป็นนักแสดง ไปเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นไปอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า โยเกิร์ตเนี่ยเขาอยากเข้ามาตรงนี้เพราะว่าอยากเป็นไอดอลจริงๆนะครับคือไม่มีแผน2อยู่ในหัวเลยมีแผนเดียวก็คือหนูอยากเป็นไอดอลหนูอยากเป็นไอดอลนะครับถามว่าทำไมน้องถึงอยากเป็นก็คือน้องก็ตามวงอยู่มาตลอดแหละแล้วก็ น้อง ประทับใจ member คนหนึ่งตอนนี้เป็นอดีต member ไปแล้วก็คือน้องจูเน่นะครับที่ เป็นโรคเขาเรียกอะไรล่ะ มี สิ่งที่เหมือนกับโยเกิร์ตอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังอักเสบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโยเกิร์ตก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยน้องเอ้ยพี่คนนี้เขามีแบบเป็นโรคแบบเดียวกับเราน้องก็เลยประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่า อยากสมัครเข้ามาเป็นไอดอลเพื่อเจอพี่จูเน่สักครั้งแล้วก็ทำหน้าที่ต่างๆให้เหมือนพี่จูเน่ให้ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ สิ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คือวันเซ็นสัญญาเนี่ยน้องอายุยังไม่ถึง 18 หรือ 20 ไม่แน่ใจนะครับก็ยังเซ็นสัญญาด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องให้คุณพ่อมาเซ็นนะครับซึ่งน้องก็รบเร้าให้พ่อแบบเซ็นเลยไม่ต้องอ่านสัญญาหนูอยากเป็นหนูอยากเป็นอันนี้คือแบบประทับใจมากๆจริงๆนะครับคือใจน้องแบบได้ใจน้องได้จริงๆนะครับอ่ะมากันข้อที่3ที่ผมประทับใจมากเลยก็คือ catchphrase ของน้องนะครับใครไม่เกิดโยเกิร์ตเนี่ยแหละโอ้โหเห็นแล้วแบบ ชอบมันเท่ดีนะครับแบบสั้นๆง่ายๆเดี๋ยวได้ใจความมากเลยใครไม่เกิดโยเกิร์ตนะครับแล้วก็น้องไม่ได้คิด catchphrase มาเพื่อเอาเท่เฉยๆนะครับแต่น้อง ทำได้ จริงๆด้วยคือน้องตั้งใจที่ทำให้ โยเกิร์ตเนี่ยให้ตัวน้องเองเนี่ยเกิดในวงการไอดอลให้ได้นะครับเป็นที่ยอมรับของแฟนคลับให้ได้แล้วก็เนี่ยมาถึงทุกวันนี้มันชัดเจนแล้วครับว่าน้องแจ้งเกิด ได้จริงๆนะครับยอดปลาคุกกี้ก็ เยอะมากๆความนิยมของน้องก็อยู่ในระดับต้นๆของรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับของที่ขายก็ มาขายต่อกันแพงเหลือเกินนะครับน้อง สุดยอดพัฒนาตัวเองได้ดีจริงๆนะครับอ่ะเรื่องต่อไปก็ ใยไม่กลัวหวาดเกรงยิ้มสู้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับในเรื่องของการยิ้มสู้ปัญหาของน้องนะครับซึ่งไอ เนื้อร้องอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อร้องในเพลงพระราชนิพนธ์ขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วผมก็ใช้พูดถึงน้องผักขมอยู่บ่อยๆนะครับผักน้องผักขมนี่เป็นสัญลักษณ์ของการยิ้มสู้ปัญหาจริงๆนะครับแล้วก็ เวลาผ่านมาเนี่ยครับก็มีน้องโยเกิร์ตอีกคนแหละที่ยิ้มสู้ปัญหาเหมือนกันนะครับเราจะไม่เห็นน้องโยเกิร์ตมาบ่นโน่นบ่นนี่เลยนะครับน้องมีแต่ยิ้มสู้ทำทุกอย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นเนี่ย ชัดๆเลย คือปัญหาหลักของน้องเลยคือน้องมีอาการปวดหลัง เป็นโรคเดียวกับจูเน่คือหมอนรองกระดูกสันหลังอักเสบ แต่ถ้าน้องไม่เอ่ยปากพูดด้วยตัวเองว่าน้องเป็นโรคนี้อยู่เนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าทุกครั้งที่น้องซ้อมทุกครั้งที่น้องเต้นทุกครั้งที่น้องอยู่บนเวทีมีแต่รอยยิ้มมันสดใสตลอดเลย นะครับน้อง ไม่เอาตรงนี้มาเป็นปัญหาทำให้น้องหยุดเดินนะครับ คือป่วยน้องก็ไปรักษาแล้วน้องก็ไม่มานั่งขอความเห็นใจอะไรทั้งนั้นนะน้องเต็มที่ทุกอย่างจริงผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้ยิ้มสู้กับปัญหามากๆนะครับน่าชื่นชมจริงๆนะครับเรื่องต่อมาก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆเกี่ยวกับน้องโยเกิร์ตจริงๆก็คือน้องใส่ใจแฟนคลับมากๆนะครับคือ การใส่ใจในที่นี้คือไม่ใช่การออดอ้อนเพื่อขอเสียงขอคะแนนอะไรอย่างนั้นนะอันนั้นผมเรียกว่าการเล่นละคร <laughs> การเฟกนะครับแต่ว่าความใส่ใจของน้องจริงๆอ่ะมันคือ น้องอยากให้แฟนคลับเจอน้องแล้วก็ มีแต่ความประทับใจตลอดเวลาเอาแบบเรื่องง่ายๆอ่ะเวลาน้องไลฟ์เนี่ย ก่อนที่น้องจะเริ่มพูดอะไรต่างๆได้เนี่ยน้องต้อง ทำรอให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันดีก่อนเพื่อให้ภาพในไลฟ์มันชัดก่อนนะครับ คือถ้าภาพมันไม่ชัดน้องก็ยังไม่เริ่มอ่ะ ก็พยายามหาสัญญาณให้ได้ย้ายที่บ้างหรือแบบบางทีก็โทรหาแม่ให้ช่วยเติมอินเทอร์เน็ตให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ภาพมันชัดให้ได้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่มันมาแสดงถึงการที่น้องใส่ใจแฟนคลับมากๆน้องอยากให้แฟนคลับดูไลฟ์น้องก็เห็นน้องชัดๆนะครับนอกจากนั้นแล้วก็เราก็จะเห็นเลยว่า มันมีอีกหลายๆเรื่องอะที่มันแสดงถึงความใส่ใจของน้องจริงอะนะครับอย่างเวลาไลฟ์เนี่ยบางทีถ้าน้องแบบนอยอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะไม่มาไลฟ์นะครับจะหายไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาไลฟ์ใหม่แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นโยเกิร์ตมาไลฟ์ทุกครั้งทุกเขาเรียกว่า อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งต้องได้เห็นหน้าโยเกิร์ตได้ฟังโยเกิร์ตมาเล่าเรื่องต่างๆมาพูดเรื่องสนุกสนานให้ฟังนะครับก็เป็นสิ่งที่ น่าประทับใจมากๆนะครับมากันที่เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะครับนี่คือสิ่งที่โดดเด่นของโยเกิร์ตจริงๆนะครับ ทุกคนที่ติดตามน้องโยเกิร์ตน่าจะทราบอย่างดีอยู่แล้วว่า ช่วงแรกๆที่น้องเข้าวงมาเนี่ยน้องคืออันดับที่19ของรุ่นแปลความง่ายๆคือดับบ๊วยนั่นแหละ นะครับแต่ว่า เด็กคนนี้ไม่เคยท้อถอยน้องมันร้องไห้ในคลาสอยู่นั่นแหละตามที่เราเห็นในเซนไปเนี่ยแหละแต่ว่าพอออกจาก ห้องมาน้องก็สัญญาเลยว่าจะเป็นนิวโยเกิร์ตให้ได้นะครับและน้องก็ไม่ได้พูดเอาเท่พูดเลื่อนลอยแต่ทำไม่ได้นะครับน้องทำได้จริงๆเราจะเห็นเลยว่า น้องพัฒนาตัวเองขึ้นมากตอนนี้คือ ไม่ใช่อันดับที่ 19 ของรุ่นแล้ว อยู่ในอันดับต้นๆของรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องการร้องการเต้นก็ พัฒนาขึ้นมากๆเรื่องของการร้องบางคลาสน้องได้ที่ 1 ของรุ่นเลยนะครับ เรื่องของการเต้น ก็ขนาดปวดหลังอยู่ ก็ยังขึ้นแสดงเวทีบน theater ได้ทุกรอบเนี่ย มันเจ๋งมากๆนะครับ ตอนนี้ร่างกายน้องก็แข็งแรงขึ้นมากๆแล้วคือใครแนะนำอะไรมาน้องก็ปรับปรุงกับตัวเองตลอดนะครับ พี่เชอร์บอกว่า ต้องมีกล้ามเนื้อนะต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้ เพื่อจะได้เต้นได้ล็อกแขนอะไรได้ดีขึ้นน้องก็ทำตอนนี้ก็ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ชื่นชมมากนะครับ เด็กคนนี้มีแต่พัฒนาการอยู่เสมอนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมประทับใจ ที่สุดเลยก็คือน้องไม่มีการละทิ้งหน้าที่ของไอดอลไปดื้อๆนะครับ คือ น้องเป็นอย่างที่ผมบอกน้องเป็นคนที่อยากที่จะสมัครเข้ามาในนี้ในเป็นมาทำหน้าที่นี้หน้าที่การเป็นไอดอลด้วยตัวเองไม่มีใครบังคับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องต้องรับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ ให้เต็มที่นะครับ นี่คือสิ่งที่น้องท่องไว้ในหัวเลยนะครับ ไม่ว่าผู้บริหารคุณครู จะสั่งอะไรน้องทำหมดนะครับ น้องไม่มีข้ออ้างว่าเอ้ยฉันปวดหลังอยู่นะฉันไม่ทำหรือว่า ฉันไม่ว่างฉันอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี อะไรทั้งนั้นนะครับ น้องแบบ เต็มที่กับหน้าที่การงานมากไม่มีอ้างโน่นอ้างนี่ไม่มีสละสิทธิ์ไม่มีมาโวยวายเวลาโดนขัดใจไม่มีมา ทำ ไม่ดีให้ ผู้บริหารคุณครูทีมงานต้องเดือดร้อนต้องมาโดนด่าเพราะน้องอะนะครับ คือน้องแบบ เต็มที่กับหน้าที่ตรงนี้จริงๆ ซึ่งผมอยากให้ member ทุกคนดูน้องโยเกิร์ตเป็นตัวอย่างนะครับว่า ถ้าคุณเข้ามาทำหน้าที่ไอดอลแล้วคุณต้อง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของวงต้องทำตามสิ่งที่ คนที่เป็นไอดอลควรทำนะครับ มันหนีไม่ได้อะคุณเป็นไอดอลอ่ะคุณก็ต้องทำตามหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายนะครับ ไม่ใช่มา ไม่อยากทำกูก็ไม่ทำดื้อๆโดนขัดใจนิดหน่อยกูก็มาไลฟ์โวยวายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น ดูน้องเป็นตัวอย่างนะครับ น้องโยเกิร์ตเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า อนาคตน้องจะโด่งดังมากๆจากการปฏิบัติตัวที่ดีงามอย่างนี้มาตลอดนะครับเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมประทับใจในตัวของน้องโยเกิร์ตมาตลอดเลยนะครับอ่ะมาถึงช่วงอวยพรวันเกิดนะครับ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องโยเกิร์ตมีความสุขมากๆ สมหวังทุกสิ่ง คิดอะไรก็สมปรารถนา นะจ๊ะ แล้วก็เรื่องเรียนก็ขอให้ได้เกรด A ทุกวิชาเลย ส่วนเรื่องหน้าที่การงานก็ขอให้ ประสบความสำเร็จติดเซบัสึให้ได้เลยนะครับ แล้วก็โตขึ้นอาจจะมีหนังมีละครเข้ามาก็ขอให้น้องได้งานเยอะๆนะครับ ขอให้น้องประสบความสำเร็จทุกงานเลย แล้วก็ ขอให้มีคนมารักน้องเยอะๆนะครับพี่มั่นใจว่า หนูจะต้องเติบโตเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมไปอวยพรวันเกิดในทุกช่องทางของน้องด้วยนะครับน้องอ่านแน่นอนผมมั่นใจนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ